ดูวิธีทำครับ ขนมครกศรีลังกานะครับ ใส่แป้งแล้วก็ใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่ใส่ซอสนะครับ แต่ที่ผมกินเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นแป้งเปล่าๆนะครับไม่มีไข่ไม่มีซอส จะเป็นแป้งแบบนี้นะ แล้วก็จะมีซอสนะ ผมไม่รู้ทำไงอะราดเลยแล้วกัน กินยังไงเนี่ย อย่างนี้เหรอ ฮัลโหล